มีที่เขาเปิดโอเค homebrew ทำได้เออไม่ไม่ผิดกฎหมาย
สองร้อยลิตรแต่
สองร้อยลิตรต่อปี
แต่ต้องไง
ต้องขออนุญาต
ขอกับใครเนี่ย
ขออธิบดี
อธิบดีสรรพสามิตเขาอาจจะมอบหมายให้สรรพสามิตพื้นที่
เออ อาอาจจะมอบให้แล้วก็กฎหมายยังไม่มี
ก็จริง ก็จริงแต่พื้นที่ยังไม่รู้เลยจะเอาเกณฑ์ไหนมาให้
เอามันก็มันก็จะเจอกรณีเดียวกับอย่างอย่างบางสะเก้าตอนที่เขาขอเอ่ออย เสร็จทางทางพื้นที่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องดำเนินการยังไงรอรอนู่นรอนี่
อืม เอ้าขนาดอย.นี่เขายังมีความไม่ค่อยเออเรื่องเพราะว่าเขาจะมีสีเขียวผสม
มีเรื่อง เรื่องใช่ใช่ใช่ไอ
อ๋อเขาก็เลย ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแล้วก็จะลื้อไปฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องเรียกว่าเอ่อไปติดตามกันนะครับว่าไอ้ระเบียบต่างๆเนี่ยมันจะคลอดมาเมื่อไหร่
อืมเขาเขียนไว้เลยว่าคุณจะต้องขออนุญาต แล้วในเมื่อจะต้องขออนุญาตแล้วคุณไม่ได้ เขาไม่มีระบบการอนุญาตให้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่มีรายละเอียดอ่ะเขาก็ไม่อนุญาตเพราะคุณไม่ได้อนุญาตคุณก็ทำไม่ได้
อ่า อืม อ่ามันก็ล็อกอยู่
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่คุยกันอยู่เนี่ย ที่พูดคุยกันก็บอกก็คงไม่ขอ
อ้าวก็เหมือนเดิมก็ทำไปเลยก็ทำอยู่แล้วทำไมต้องไปขอล่ะ
ก็ทำไปเพราะทุกวันนี้ก็ทำอยู่ เออใช่
เออ
ในเมื่อมันอยู่ในที่ระโหฐานอยู่ในบ้านเราเอง
อยู่ในที่ส่วนตัว
ใช่แล้วใครจะมารู้มาจับ
ฉะนั้นโฮมบรูก็เรียกว่ามันมันมีปะมันมีเปิดอยู่ว่าเอ่อเมื่อไหร่ที่กฎระเบียบที่มันออกมาแบบชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ค่อยว่ากัน
ใช่
อ่าแต่ถ้ายังไม่เปิดยังยังคลุมเครืออยู่ก็คลุมเครือกันต่อไปทำกันต่อ
ผมเครือต่อ
นะ ทางออกของ homebrew คือโอเคผมก็ อาจจะบอกว่าเอ้ย homebrew เปิดอิสระแล้วนะเอาไว้ใช้โฆษณา นะทางออกของของคนขายอุปกรณ์
อืม
เอออิสระแล้วคุณสามารถขออนุญาตได้แต่ไอ้ที่การขออนุญาตคุณจะขอไม่ขอนั่นเรื่องคุณละ
เรามีข้าวของอุปกรณ์ที่คุณจะไปทำที่บ้าน
อ่า ใช่
คุณอ้อมไปซ้อมมือก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคุณจะทำ
อ่าถึงเวลาเปิดปุ๊บคุณก็
คุณไปขอ
ขอเออเพื่อที่จะเตรียมต้นเส้นทางต่อไปว่าจะไปทำในระดับไหน scale brewpub หรือจะจะ up scale ไปถึงบรรจุขวด
ก่อนจะไปตรงนั้นอ่ะมันก็ต้องซ้อมที่บ้านก่อนใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซ้อมโดยที่ถูกต้องก็ไปขออนุญาตแต่ปัญหาตอนนี้คือเกณฑ์วิธีการอนุญาตอะยังไม่ออกมา
อ่าฮะ ผมผัดกะเพราอยู่ที่บ้านน่ะผมต้องส่งให้เขาตรวจเหรอหรือว่าผมต้มน้ำเก๊กฮวยกินเอ้ยต้องตรวจ
ทำไมต้องมาตรวจ เราก็ ก็เลยยังบอก ยังบอกว่าถ้างั้นอย.ก็ไปออกกฎเหมือนกันเลยคุณ
อืม อืม
ใครทำผัดกะเพราอยู่ที่บ้านให้
ใช่
ทุกทุกบ้านที่ทำกับข้าวกินต้องส่งตรวจที่
ต้องส่งตรวจ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ใช่ อ่า
อันนี้อีกหน่อยก็ใช่ไหมคนคนที่จะทำกินที่บ้านอาจจะมีเป็นร้อยหมื่นละหมื่นคนพันคน
อ่า
แสนคนประชากรไทยมันมีเท่าไหร่อ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรน่ะทำทำเบียร์ทำเหล้ากินเองที่บ้านส่งไปตรวจอ่ะคุณรับตรวจไหวไหมอ่ะคุณรับตรวจไหวไหมคุณออกเกณฑ์อะไรมาแบบนี้ในที่สุดแล้วคุณคงจะ
แล้ว ตรวจทันไหมตรวจไหวไหม อืม
ไม่ต้องการให้เขาขอละมั้งเพราะคุณก็ต้อง
ไม่ต้องการให้ท
คุณจะบอกว่าเอ้ยตรวจคุณภาพแล้วคุณก็ไม่ผ่านเพราะว่า ดีกรีที่จะผ่านจะต้องบวกลบไม่เกินหนึ่ง
ำเกินเท่านี้เออตาม
แล้ว แล้วไอ้ home brew อ่ะเขาก็วัดกันด้วยการคำนวณ
ใช่
ไอ้
ได้การคำนวณไอ โอจีกับ
โอ จี
เอฟ จี
เออ
ซึ่งความความเขาเรียกความ error ค่อนข้างเยอะแล้วเอานู่นนี่มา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 คิดได้ยังไงกับเรื่อง
มันก็มี error บ้างแหละ เพราะว่าถ้าใช้ใช้เกณฑ์ที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็คือ
เรื่อง
ต้องวิเคราะห์พวกนี้ด้วยต้องวิเคราะห์ดีกรีด้วย
อ๋อมีอีกทางผมมองออกแล้วโอเคในเมื่อมันต้องขอใบอนุญาตขออนุญาตกันใช่ไหม
อ่า เออ
เราก็ขออนุญาตดิ แล้วเราก็เปิดเราเป็นโรงเรียนสอน นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเปิดสอนการขออนุญาตเหรอ
นะ เปิดสอนนี่ตอนนั่นแหละ
อ๋อดีดีดี
เออเปิดสอนเงินขออนุญาตแล้วผมก็สอนต้มไปด้วย
อ่าเพราะนั้น
เอออันนี้
หลักสูตรที่สอนทำเบียร์ตอนนี้ต้องสอนว่า
เออการขอใบอนุญาตยังไงเตรียมยังไงแล้วก็ในขณะเดียวกันแล้วก็สาธิตการต้มไปด้วย
step เป็นยังไง เอ้ย เอ้ย
เอ้ยปีหนึ่งปีหนึ่งสองร้อยปีหนึ่งให้ให้ได้สองร้อยลิตรใช่ไหม
แต่คนที่จะสอนนี่ต้องไปขอขออนุญาตก่อนนะ
ก็เดือนหนึ่งเปิดเดือนหนึ่งเปิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้แค่เลยหนึ่งคอร์สก็เท่ากับเดือนหนึ่งต้มยี่สิบลิตร
ก็ได้สิบรอบเลย
อ่าได้สิบรอบอ่าปีหนึ่งสอนได้สิบรอบเนี่ยทางออก
<laughs> เราก็พักสองเดือน
ใช่ใช่ไหมแล้วก็ในมันมันมันยังไม่มีใบอนุญาตเรื่องอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ต้องใช้ใบโน่นนี่นั่นไม่มี
ไม่มีไม่มี
ฉะนั้นตรงนี้เป็นช่องหนึ่ง
อืม
น่าน่าจะทำได้นะอาจารย์
ทำได้อยู่แล้วตอนนี้เราก็สอนกันอยู่แล้วโดยที่ใช้
อืม
โดยที่ใช้มาตราสี่ของพรบ
อ่า
เอ่อภาษีสรรพสามิต
โอเค
ที่เขาไม่แก้เนี่ยแหละ
อ่า
มาตราสี่เขาบอกว่าการผลิตไม่ให้หมายรวมถึง การ ประดิษฐ์ค้นคว้าที่ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อขาย ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเราประดิษฐ์เราค้นคว้าเราสอนทำมันก็น่าจะอยู่ในเรื่องของประดิษฐ์ค้นคว้าที่เราไม่ได้ขาย
อืม อ่า
แล้วเราต้องเราชัดเจนว่าเราสอนเสร็จต้มเสร็จเททิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้จ่ายแจกไม่ได้ให้เอาไปบริโภคเพราะนั้นมันก็ไม่เข้าข่ายการผลิต
ใช่ใช่
ที่ไม่ใช่การค้าที่เขาออกมาในกฎกระทรวงใหม่ที่เขาบอกว่าถ้าคุณจะผลิตเพื่อบริโภคเองไม่ใช่การค้าต้องไปขอแต่อันนี้เราเป็นการผลิต
อ่า อืม เพื่อ
การที่ไม่ผลิตอะ
อ่าไม่อ่าการทำการการทดลอง
ไม่ใช่ผลิต เป็นทดลอง
อ่าเป็นการทดลอง
ประดิษฐ์ค้นคว้าไม่มีสินค้าที่จะออกมาเกิดกินได้อะเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าผมหมักหมักค้างค้างคาคาเป็น
อืมอืมอืม
step หนึ่งแล้วผมก็ไป บรรจุขวดอีก
เอ่อ
step หนึ่งมันไม่ได้
เอ่อ
สำเร็จเป็น
ใช่บรรจุขวดไปปิดฝาก็ต่างคนต่างเอ่อเขาเรียกเอากลับบ้านแยกย้ายไปเก็บ
เป็นเบียร์ ไอ้ไอ้นิยามคำนี้เนี่ยมันควรจะ
อือฮึ
มีการ อธิบายตีความโดยเจ้าของกฎหมายก็คือกรมสรรพสามิตให้ชัดเจนไม่ใช่ปล่อยอึมครึมอยู่ทุกวันนี้ก็คือหลายๆคนก็สมัยก่อนที่ ท้าววิภพยังไม่เป็นสสนะยังมาจัดอบรมที่มหาลัย
อืม ใช่
มามาร่วมมือกันจัดแล้วก็หลายคนบางคนก็ไปจัดที่มบุรพา
อืม อ่าใช่ของแจ็ค
ก็คือเขาบอกว่า เมื่อทำในมหาลัยมันก็จะเข้าเกณฑ์ว่ามันน่าจะเป็นการ ประดิษฐ์ค้นคว้าที่ไม่ได้ทำเพื่อขายก็เลย ไปโคกับมหาลัยทั้งหลาย
อ่ะสมมุติถ้าถ้าเราทำทำเป็น homebrew แล้วเราสอนที่บ้าน
อืม
อ่ะอย่างอย่างอย่างของเพื่อนเอ่อคุณกรณ์อ่ะเหมือนกับคุณกรณ์อ่ะ
ก็เนี่ยก็เนี่ย เหมือนครูกร
เออ
ก็เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่มันยังไม่ฟันธง
เออ อ่า
เราก็อยากจะเฮ้ยลองใครแบบสอนสอนแล้วก็เรียกสรรพสามิต คุณมาจับผมดิ
อ่า
ผมสอนเนี่ย คุณถือว่าเป็นการผลิตหรือเปล่าแต่ผมอะถือว่าเป็นการประดิษฐ์ค้นคว้า
ใช่ อ่า อ่า เป็นการประดิษฐ์ค้นคว้าแล้วก็เพื่อที่ให้เกิดเคสไงแล้วก็เกิดเคสปุ๊บทีนี้ต้องไปตีความ
เกิดเคส แต่ใครจะอยากไปโดนจับ <laughs> ใครจะอยากไปเสี่ยงโดนจับใช่ป่ะ
ไปตีความไปตีความ
เออ
อืม
อืม
มันต้องมันต้องมีคนมันต้องมีคนเอาขาแย่ๆดูนะผมว่า
เออไอ้เบนซ์น่าจะลองเลย
เออ
เพราะว่าเป็น
กระดูกแข็ง
เป็นนักแย่
เออนักแย่ชวนชวนชวนเบนซ์ทำดีกว่า
เบนซ์น่ะนักแย่
เบนซ์ ชวนเบนซ์ประชาชนเบียร์
ก็ทุกวันนี้ก็ไปต้มอยู่หน้าสภายังไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ถูกแล้วไง อันนี้นะคือคือคือแย่แย่อีกอีกอีกเขาเรียกอีกมุกหนึ่งเออ
นี่เขาก็แย่อยู่ แต่ว่าถ้าแย่ให้มันให้มันจังหนับชัดเจนไปเลยเนี่ยก็ไปต้มหน้ากรมสรรพสามิตดูเลย ว่าเฮ้ยผมประดิษฐ์ค้นคว้าผมต้มเสร็จผมก็เททิ้งให้มันรู้กันไป
อืม ก็ทำประกาศ ทำประกาศเหมือนกับทำเอ้ยจริงๆเขาไม่จับเพราะมันยังไม่ได้เป็นเบียร์
อ่า อ่ามันยังไม่เป็น
อ่าต้มต้มมันก็คือเหมือนกับต้มข้าวหุงข้าว
ต้มต้มเมาส์
ต้มมอลต์ก็เหมือนกับต้มมอลต์ธรรมดา มันจะเกิดคือเท่าที่สังเกตเนี่ยนะ
มันจะเป็นเบียร์ตอนไหนเอาคุณนิยามคุณจะเป็นเบียร์ตอนไหน
ไม่มันเป็นเบียร์ตอนที่หลังจากที่เติมยีสต์เข้าไปแล้วผ่านการหมัก
หมักแล้ว
หมักแล้วมาสักระยะหนึ่งมันเป็นมันมันมีแอลกอฮอล์แล้วตอนนั้นน่ะถึงจะมีมีเขาเรียกเหมือนกับมีกฎหมายควบเออ
เออ เป็นแอลกอฮอล์แล้วเป็นเครื่องดื่มเป็นสุราแล้ว
เออเป็นแอลกอฮอล์แล้วเป็นเครื่องดื่มละ
เป็นสุรา
เกินกว่าเกินกว่าเกินกว่า
แปลว่าสอน
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละ
สอนช่วง mashing ได้
อ่าสอนช่วง matching
boiling ได้
อ่าได้
แต่พอ
เหมือนที่อาจารย์ทำแรกๆอ่ะ
ferment เติมยีสต์ได้
อ่าเติมยีสต์ได้
แต่ อย่าไปหมักให้มันเกิด
อ่าอย่าให้เกิดไอแอลกอฮอล์เกิน
พอพอสอนเอายีสต์ใส่เสร็จก็จบเททิ้ง
ก็เททิ้งเทใส่ถังเก็บเอาไว้
กับเก็บเอาไปไหนก็ไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งเออ
เออ อ่า อีกเรื่องหนึ่ง
เอานะเบนซ์จัดการไป
นี่ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งสำหรับกลุ่ม homebrew จริงๆเนี่ยบ้านเราทุกวันนี้เนี่ย
อ่า อืม
มันมี brewpub แต่เป็น brewpub แบบ underground
ยังไงอันเดอร์อ่าอ่า
อ่า
อ่าเข้าใจนิดนิดอ่ะ
ยกตัวอย่างอยู่ ร้านที่อยู่แถวริมน้ำที่ใดที่หนึ่ง
อืม
อ่าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแหละอยู่ไกล
อืม อืม
นะเขาก็เอ่อหลังบ้านต้ม
อ่า
แล้วก็ขายที่หน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าร้าน
หน้าร้านอ่ะ brewpub ไป
ต้มข้างหลังเปิดขายข้างหน้า
อันนี้ brewpub อะ brewpub เนอะใช่ไหมต้มหลังบ้านมีตู้แช่ตู้แช่หมักอยู่แล้วก็ ขายที่หน้าบ้าน
อันนี้น่าจะเรียกว่าเป็นเอ่อกึ่ง
กดขาย
homebrew เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเออใต้ดินอย่างที่ว่าใต้ดิน
อ่าอ่ามันมันมันคือใต้ดินทั้งหมดแต่ brewpub ใต้ดิน
underground
underground
อ่ะโอเค แต่ทีนี้ ที่ที่ถามมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็คือ brewpub ที่เข้าเกณฑ์ของสรรพสามิต
อ่าโอเคที่อุปกรณ์เป็นสเตนเลสอุปกรณ์สเตนเลส
เกณฑ์ใหม่ อืม
ไม่ยากก็ตอนนี้มันหม้อไฟฟ้ามี
เฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยก่อนไปตรงนั้นน่ะเราต้องให้เครดิตกับ
นะ
เอ่อตูนกับออฟ
อืม
สองโรงที่แถวเนี้ย
อ่าอ่า
นะมีปากเกร็ดกับประชาชื่นเนี่ย
อ่าประชาชื่น
ก็เนื่องจากเขาเป็น
จากประชาชื่น
brewpub ที่เข้าระบบ แล้ว
ใช่
ก็คือเป็นเป็น brewpub ที่เพิ่งเกิดอ่ะ
ที่เพิ่งเกิดที่ขออนุญาตถูกต้อง
จะว่าอย่างไงก็ตาม เสร็จแล้วเนี่ยพอเกณฑ์หกห้าออกมาเนี่ยเขาก็เลยมาถามสองคนนี้
อืม
อาจจะคนอื่นด้วยแต่ว่าได้ข่าวว่า
ครับ
อ่าสองคนเนี่ยเขาให้ข้อมูลไปเพราะว่าเขาเป็น brewpub ที่ที่มีอยู่แล้วกำลังทำงานอยู่แล้ว เกณฑ์ใหม่ออกมาเขาก็เลยถามว่าถ้าเกิดเกณฑ์ใหม่ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกระทบ กับโรงที่เพิ่งจะได้กัน
อ่าอ่า
เพราะนั้นเขาก็จะทำเกณฑ์ให้มันแบบว่า มันเข้ากับไอ้ของเก่าที่เพิ่งจะได้กันไปด้วยซึ่งอย่างตูนเนี่ยเพิ่ง
ที่มีอยู่อ่า
<coughs> ได้ใบอนุญาตเพิ่งจะได้ให้ต้ม
อ่าเมื่อเมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
อ่า อ่าใช่ทีนี้อาจจะยังไม่พร้อมจะต้มอะไรก็ตามแต่แต่ว่าได้เพิ่งจะได้ใบต้มมา
อ่า อืม
นี้ เพราะนั้นก็เขาก็เลยใส่ไปเพราะเดิมของเดิมที่ เขาแขวนรับฟังความคิดเห็นน่ะ
อ่า
ไอ้ไอ้ร่างแขวนนี่ก็อีกนะเป็นสับขาหลอก
เออเออไอไอ
คือคุณเก่งมากคุณเก่งมาก <laughs> คุณเอาขึ้นหน้าเว็บนะ
<laughs> เออ เออ
เป็นแบบหนึ่ง
เป็นแบบหนึ่งแล้วก็ตอนประกาศอีกตัว
ไอ้วันเข้าครม.เป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง มันเร็วมากนะ
คือไอ้ section home brew เนี่ย ใส่เข้ามาทั้ง section ในฉบับประกาศจริง
อ่า
แต่ไอ้ฉบับแขวนนะนะรับฟังความเห็นนะไม่มี
อืม ไม่มี
แล้วจะมาอ้างบอกว่า
อืม
เราเติมเพราะว่ามีความเห็นของประชาชนเข้ามาเนี่ย
โอ้ยมันรับฟังเร็วมากเลยนะ
เชื่อไหมอ่ะเชื่อเปล่าอ่ะ
ไม่กี่
เขาเพิ่งรับฟังไม่กี่วันเองนะ
เออไม่กี่วัน
เพราะว่า
แล้ว แล้วจะประมวลผลได้เร็วขนาดนั้น
ผมมีสายข่าวผมอยู่นะเขาก็ส่งมาวันนี้มีประกาศหน้าเว็บรับฟังความเห็นวันนี้วันนี้ผมจำวันที่ไม่ได้หรอกก็ไม่กี่วันนี้
อ่า อ่าอ่า ครับ
ก่อนก่อนหน้าวันที่สองอ่ะ
อืม
แล้ว พอหลังจากนั้นไม่กี่วัน มาถึงวันประชุมคอรอมอวันอังคารก็เข้า
อ่า เข้าปุ๊บแล้วก็
ก็มีข่าวออกมาทันทีเลยว่าเข้าคอรมอคอรมออนุมัติอ้าวตายแล้วอนุมัติปุ๊บตอนเย็นประกาศในราชกิจจาเลยแล้วเป็นคนละคือ
เร็วจัง
section home brew ใส่เข้ามาทั้งคือมันไม่ใช่แค่มาตราเดียวเออข้อเดียวนะ
ข้อเดียว
มาทั้ง section เลยครับ
โอ้
คือคุณจะร่างกันได้ไงภายในสองสามวันคุณเตรียมไว้แล้วล่ะแต่ว่าไอ้ตัวที่รับฟังความเห็นนะคุณไม่ใส่ เพื่อให้ให้ให้ผมออกมาวิจารณ์ก็เก้อ
อืม อ่าอ่าอ่า
<laughs> ผมก็จะ
ก็คือมาวิจารณ์แบบ
ให้คนที่จะวิจารณ์อ่ะเก้อ
เออ ใช่
พอออกประกาศมามี อ่าอันนี้ก็เรื่องหนึ่งว่า ไอ้ที่ฟังกับที่ประกาศมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะในเรื่องของ home brew แต่ว่าในเรื่องของการ เอ่อ brew pub เนี่ยเขาก็เติมคือของเดิมในร่างเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นโรงงานตาม
อืม
กฎหมายว่าด้วยโรงงานอุตสาหกรรม
ฮะบูผับเหรอต้องต้องต้องเข้า
ของเดิมของเดิม
อ่าของเดิมมันห้าสิบแรงม้าอ่ะ
ของของที่ประกาศจริงเนี่ยก็ยังมีคำนี้อยู่ก็คือเป็นโรงงานแต่ว่าเขาเติมคำว่าหรือเนื่องจากว่าเขาฟังจาก
อ๋อสอง
สมาชิกชาวชาว
อ่าอ่า
brew pub ของเราก็บอกว่าหรือมีเครื่องเครื่องมืออุปกรณ์
อ่า อืม
ที่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดกรมสรรพสามิตกำหนด
อ๋อ
ทีนี้ไอ้คำว่ามาตรฐานตามกำหนดนะมันคืออะไรผมก็เชื่อว่ามันจะออกมาตามที่
มันคืออะไร อ่า
โรง brew pub ของเพื่อนๆเราที่เขามีอยู่แล้ว
อ่าทั้งเป็นสเตนเลส
ก็ ถูกถังสเตนเลสมีท่อที่มัน ซี ไอ พี ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ซึ่งมันก็ไม่ไม่เหลือบากกว่าแรงที่เราจะใช้
อ๋อถ้างั้นถ้างั้นเป็นไปได้
งบไม่เท่าไหร่เออ
คือ คือโอเคงบก็อยู่ประมาณสักล้านหนึ่งได้อะในเมื่อไม่มีไม่มีเอ่อเขาเรียกปริมาณขั้นต่ำ
ไม่มีขั้นต่ำ
อ่าไม่มีขั้นต่
ไม่ต้องมากี่ถังเยอะแยะอะไรพวกนี้
ำอ่า
แล้วก็ ไม่ไม่ต้อง อี ไอ เอ นะเพราะ brewpub เขาไม่ได้อี
อ่าไม่ต้องไม่ต้อง อีไอ เอ
ไอ เอ แต่เขามีเขียนไว้อะว่าต้องทำตามกฎหมายสิ่งแวดล้อม
เอา
ซึ่งตรงเนี้ยไม่รู้ว่ายังไงต่อ
จะ อ่า
<laughs> แต่ว่าต้องไปถามว่าของมิตรสัมพันธ์กับประชาสหประชาชื่นน่ะตอนนี้เขาต้องทำอะไรบ้างผมคิดว่าที่เขาทำอยู่เนี่ย
อืม อ่า
ก็น่าจะสอดคล้อง
อ่า
อ่าเพราะนั้น
ถ้าดูดูจากทั้งสองโรงนั้นเนี่ยเออเขาไม่ต้องเขาไม่ต้องทำ อี ไอ เอ อยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ต้องยุ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเพราะจริงๆเนี่ยน้ำทิ้งน้ำเสียงในในระบบโรงพวกนี้แทบจะไม่มี
ไม่มี อืม
เออไม่มีไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว
ไอ้พวกกากเมาส์เอาไปไว้ไหน
เขาเลี้ยงไก่
อ๋อ เขามีฟาร์มอยู่ของเทพนมและของของตูนอ่ะ
ใช่ ของตูนเดี๋ยวเขาก็เขาก็มีทาง distribute ออกไปส่วนใหญ่ที่ที่เราได้คุยกันกับโรง
คือ ไอ้กากเนี่ยมันมีคนซื้ออยู่แล้วล่ะเอาไปเลี้ยงสัตว์
มีคนซื้ออ่าไปเลี้ยงสัตว์
อืมมันแทบไม่ต้องทิ้งอ่ะมันไม่ต้องทิ้งอยู่แล้วอืม
ไม่ได้ทิ้ง ส่วนที่ที่อยู่ริมน้ำนั้นเขาใช้วิธีเอาไว้เลี้ยงปลา
อ่าถ้าอยู่
ลงปุ๊บทุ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 บเกลี้ยงเลย
โอ้มันกินอยู่แล้วมันชอบเออ
โอ้กินอยู่แล้วเออฮะ นั่นแหละเป็นประโยชน์ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนเลย
คนถามมาแล้วสนใจอยากทำ brew pub ผมก็บอกว่า ทำอ่ะมันพอทำได้มันไม่ได้ยากแต่มันจะติดปัญหาว่าคุณมีลูกค้าเข้ามากินพอหรือเปล่า
อ่า
ว่าถ้าเป็นคุณไปทำในเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยลูกค้ามันต้องเข้ามากินนะเพราะว่าเบียร์สดอ่ะมันก็ต้องอยู่ได้ระยะสั้น
ผมว่าถ้าในกรณีนี้นะใช้ถังหมักประมาณสักร้อยลิตรสองร้อยลิตร
อืม
ทำโรงเอ่อมีสักเอ่อเท่าไหร่แปดถัง ทำเบียร์สักสี่ตัวหมุนเวียน
อืม อืมใช่
ผมว่าไปได้นะ
แปดถังก็ไม่ได้ใช้ทุกถังก็หมุนเวียนหมุนเวียน
เออ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ brew pub กลายเป็นกลายเป็นมีโอกาสที่จะ
ก็ใช่ผมผมพูดตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่วันที่เห็นกฎกระทรวงตั้งแต่วันที่หนึ่งที่เห็นก็อ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ที่จะเกิดได้ ตึกแถวสี่ห้อง
brew pub คือคนที่มีโอกาสได้
มีโอกาส
ในเรื่องนี้มากที่สุดเลยแม้แต่ว่าที่เขาเพิ่มห้าสิบแรงม้าให้กับ สุราชุมชนน่ะ สุราชุมชนก็อาจจะไม่เอาเพราะว่ามันมันมีข้อแม้มันยังมีข้อแม้อยู่มันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้มันไม่เหมือนกับที่เขาได้อยู่ตอนนี้ก็คือสุราชุมชนห้าแรงม้าเนี่ยมันไม่มีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามายุ่งแต่ถ้าจะเอาห้าสิบเนี่ยจะมีปัญหาละ
โอเค โอเคทางทางทาง
อืม
brew pub ถือว่ามีมีได้ประโยชน์
คิดว่าเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์แน่นอนชัดเจนที่สุด
อ่า homebrew
มากกว่า homebrew อีก
อ่ามากกว่า homebrew
เพราะว่าคุณทำที่บ้านคุณต้องไปขอแล้วคุณได้แค่สองร้อยลิตรแล้วเขาก็รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนและวันหลังเขาอยากจะมาตรวจก็
Brewpub ยังทำได้อีกอย่างหนึ่งนะนอกจากว่าทำเองต้มต้มที่บ้านขายแล้วนะ ที่ร้านขาย
อืม
อีกแนวหนึ่งก็คือเปิดเป็นคอร์สสอน homebrew
อ่า
อ่าถูกไหม เงินเงินไอ้เงินจดทะเบียนไม่ไม่มีข้อจำกัด brewpub ง่ายๆนี้ที่ที่ทำนะเอ่อที่จะทำเป็นระบบ เฮิร์มส์ ที่ใช้หม้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ทำได้นี่
เรายังไม่รู้ว่าเกณฑ์เขาจะออกมาให้หรือเปล่าแต่ถ้าเขาพูดแค่สเตนเลสนู่นนี่นั่นนะนะ
อ่า ใช่ก็เฮิร์มส์ต่อ
ไอ้ระบบนี้ก็น่าจะผ่าน
ก็ก็ผ่านผ่านอันนี้ผ่าน
ถามว่ามัน ซี ไอ พี ได้ไหมระบบนี้ใช่ไหม
ได้ ซี ไอ พี ได้
อืม
แล้วก็ไอ้ fermenter ตัวถังถังหมัก
อืม
มันก็จะอยู่ในห้องเย็นหรืออยู่ในตู้เย็นได้เป็นถังสเตนเลส
ก็ถ้าบอกว่าต้องคุมอุณหภูมิได้เขาก็คุมได้
อ่า เขาคุมได้
เออ
เออนี่นี่นี่เป็นไปได้นะ
อุ้ย แค่ระบบ
เอ้ยคิด
ระบบนี้ก็ได้แล้วเออ
ได้แล้ว ตึกแถวสี่ห้องหาตึกแถวสี่ห้อง
เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณเป็น brew pub เล็กมากเลยนะสมมตินะเพราะว่ามันไม่มีเกณฑ์เล็กใช่ไหมมันไม่มีเกณฑ์เล็กใหญ่
อ่า ครับ
แล้วคุณก็ไม่ได้ต้มเยอะขนาดของมันจะเหลือ
อ่า
แล้วคุณก็ไม่ต้องแคร์ดิว่าจะต้องมีลูกค้าเยอะแยะมากมาย
ใช่
คุณก็ต้มเฉพาะเออสมมติว่าวันศุกร์
ใช่
อ่าลูกค้ามา มีให้กินวันศุกร์
มีมีกินมีมีขายสุกขายเฉพาะศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์เอาดนตรีมาเล่นกีตาร์ตัวหนึ่งพอ
ได้ ลงทุนประมาณล้านนึงไง
เออ กับแกล้มมีถั่วมีเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆพอละไม่ต้องไปถึงขนาดแหมมีพนักงานใส่เครื่องแบบเดินเหมือนลงใหญ่ๆเขานั่นอ่า
ใช่ เออ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่า
เฮ้ยมันมีมันมีช่อง
มัน
มันต้องมีช่อง
เป็นกลุ่มที่
ที่ได้ได้ประโยชน์
ได้มากที่สุดในกฎกระทรวงนี้
ได้ได้ประโยชน์ที่สุด โอเคใน ในในกฎกระทรวงนี้กลุ่ม brew pub ได้ประโยชน์
อืม มากที่สุด
ทำได้มากที่สุด ตอนนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆที่ใครที่เอ่อเขาเรียกนะทำ homebrew แล้วก็พอมีเวลานะครับไปยื่นขออนุญาต
ลองดูกัน
ลองดูกันนะอันที่หนึ่งเพื่อที่เพื่อให้ได้เกิดเอ่อเขาเรียกนะต้นแบบของการของการขออนุญาต
ถ้าไม่รู้ว่าจะใช้ระบบอะไรยังไงก็มาปรึกษาลุงพงษ์
ในการทำโฮมบรู มาปรึกษากันได้ฮะในนี้ผมก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเอ่อหลายๆทีมช่วยกัน
อืม
มามาลองกันนะฮะอันที่สองก็คือ เอ่อ brewpub brewpub นี่มีโอกาสแน่นอนใช้เงินไม่เยอะ ผมก็เลยจะตั้งทีมที่ปรึกษารับปรึกรับ
รับทำ brewpub
รับทำ brewpub อ่าเดี๋ยวจะทำ brewpub ทำไอ้ระบบ HERMS ในการ
brewpub เฮิมเลยนะอืม
เอ่อ นะ ที่ใช้เงินไม่เยอะ ในการทำโรง brewpub
อืม
นะซึ่งขออนุญาตไม่ยากละถ้าตามตามกฎเกณฑ์ใหม่นี้นะฮะ
ถ้าเฮิมนี่ลุงคิดว่าสักกี่บาท ไม่ถึงล้าน
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่กี่แสน
ไม่กี่แสน
ไม่กี่แสน
หุยเจ๋งอ่ะ
จริงไม่กี่แสน
อืม
เพราะชุดชุดหม้อต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวไง
อืม
ชุดหม้อต้มเนี่ยหม้อก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เออ
แล้วเพียงแค่เราต่อท่อทั้งหมดให้มัน
อาร์กอน
เออ
เชื่อมดี
เชื่อมดีๆแล้วก็ระบบวาล์วที่ที่ดีๆขึ้นมาใช้ไอ้
อืม
ferrule connect ออกมาคือเหมือนโรงใหญ่เลยแต่เป็นโรงต้มตัวเล็ก
อ่า อ่า
อ่า
อ่าไม่กี่แสน
อันนี้อันนี้ไม่กี่แสนอันนี้ทำได้
ลองขอเลย
อ่าอันนี้อันนี้ต้องต้องมาลองกันนะ แล้วโอกาสหน้า มีหัวข้ออะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกจะก็จะเชิญอาจารย์เจริญมานั่งเมาส์กันต่อ
ได้ครับ
นะอาทิตย์หน้าเนี่ยเจ้าท็อปน่าจะหายละ
อืม
กลับมานั่งคงพอจ้อได้บ้างเจ้าท็อป
ครับ
นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ